โอ้ยถ้ามันโดด โอ้ยค่ะ เจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศน้ำนองนะเจ้าเนาะ นี่หลังจากฝนตกมาหลายวัน วันนี้น้ำมะนองแล้วเจ้า อันนี้คือหมายตีหญิงหนึ่งยกหลังไฟกูเตือเนาะตอนนี้ระดับน้ำขึ้นมาเพ่แล้วเจ้านี่ โอ้ยกึ่งตะลิงตีหญิงหนึ่งลงไปนะกูเตือหญิงหนึ่งเยอะยืนยกกลางมันเจ้า ตรงตีอันกันกะไอ้ขาจำอยู่อันสุดท้ายปุ่นเนาะ วันนี้คดขึ้นมาเพ่ละน้ำนองแล้วก็แรงขนาดเจ้า โอ้ยหดสุมาแต่มือลับ วันนี้เนาะ กะจะยังบัถ่ายทำให้ดูเตื่อ เพราะว่าจะมาดูสภาพน้ำแล้วก็สถานที่ถ่ายทำก่อนว่าจะถ่ายทำได้ก็ แหลมยางมีปัญหาแบตเตอรี่นะเจ้าเนาะ แบตเตอรี่เซฟแบตไม่ค่อยอยู่แล้วเจ้า แค่เจ้าเดี๋ยวอย่างหนึ่งอาจจะถ่ายให้ดูคลิปสั้นๆเนาะกับบรรยากาศน้ำนองเจ้า บูเยอะมาลุ้นด้วยกันเลยเจ้าวางกล้องก็จำกัดน้อยนะเจ้าเนาะ รุ่นตาแรกหนึ่งมายกสักคำนะเจ้าได้ปลานิดหน่อยละเมื่อกี้โอ้ยเมื่อกี้ปลาโดดออกขนาดนะ ตอนอันยกช่วงแรกๆเนาะ มันโตจำหนึ่งพุทธเนาะ มันโตจำพุทธหรือว่าอย่างนึงไปซ่องต้นไม้บ่ ปลากระจกกับตัวใหญ่ๆว่าจะเอาซะนี่ เอาเหรอ น้ำค่อนข้างไหลแห้งขนาดเจ้า นี่เนาะ ป่าออกหน้าจำไปกู ตายยัง ป่ากระลาบ โอ้ยนั่นมันที่อันไหนมันไหลแห้งจน จำกันเด้อ มันไหลแห้งนะ ที่ความจำ ที่ข้าวจำก็ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะ ทั้งหลุมหญิงหนึ่งท่านจะมีคนยกอยู่เจ้า โอ้ยมาเป็นอีกยัง วางเหมือนแกเจ้าหนึ่งตะกี้ เอาติดตั้งข้าวหันเอ็นจำไปกิ๊กจะได้บ่ฮู้เจ้ามันอาจจะมีเหนี่ยงป่าหรือเก็ดป่าคำนั้นนะแต่ว่ามันกิ๊กไว้เมินเจ้าตอนนี้มันติดตั้งกล้องไปเจ้า แกะบ่ออกเจ้านี่ มันเตอะแกะยังเมินเราบ่ออกเจ้าเสียเวลาขนาดเลย เดี๋ยวถ้าบอกว่าเขาเปลี่ยน2 เซนลงเนาะนี่จำ2จันเจ้า2 เซนกับเอ็น5เอ้ย 1.5 นะพอแล้วมันตึมลงเจ้านี่ เดี๋ยวถ้ามันเวิร์กเขาเปลี่ยน2 เซนลงเนาะ เจ้านี่เจ้าเปลี่ยนมาเรียบร้อยละ โอ้ยอุตส่าห์กะคือพร้อมจะเต้แล้วก็เปิดคลิปอีเนาะ ยังมันมีปัญหาอยู่เจ้านี่ ขอสมาอภัยตัว เปลี่ยนเป็น2 เซนมาแล้วเจ้า จูเอ็นมันริ้วกับเส้นข้าวเขาเนาะ แน่นเลยเจ้าเอาออกก็ไม่ได้ เลยเปลี่ยนเป็น2 เซนลงก่อนเนาะ แต่ซิวกับน้อยอาจจะได้ละ เนี่ยจะตัวใหญ่แต่โอ้ยหนักโอ้ยหนักหันไปพุละหันหนึ่งตัว ขำ โอ้ย ต้อยออกไปอยู่ โอ้ยหนัก2 เส้นหนักเหลือเส้นเดียวจ้ะนี่2 เส้นหนักเหลือเส้นเดียว เอ็นมันหนากว่าจ้ะ โอ้หนักได้หนักบอดอันนี้ หนักกว่าเนี่ย นี่ค่ะ2 เส้นจะเบาขึ้นหนักเหลือเส้นเกิงเจ้า โอ้ยถ้ามันโดดตั้งทีพอได้อยู่ มันโดดเฉียง <laughs> หนักขนาดเจ้าจำ เจ้า ปลาสร้อย ปลาสร้อยกลมแต่เจ้าโดดเป็นมูเลยเนาะ หนึ่ง เกือบบัไทยทำละ เพราะว่าอันทำเลแย่ขนาดเลยเจ้าแคบ แคบมากๆ คุ้มสุดตัว ปลาซิวตัวนี้ได้อยู่ ได้อยู่เจ้า ปลาจ้อนตัวใหญ่ๆถึงจะได้ หนึ่งเอาอัน ฟองมัด ขาอย่างก็ ขาจ้องไว้เจ้านี่ เวลาขาจำโดนจ้องภาพอาจจะสั่นเล็กน้อยนะเจ้าเนาะ อยู่ในกะบะไทยทำเจ้านี่ อดบ่ได้อยากเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมเจ้า กะจะมาถ่ายทำวันผูกเนาะ อดบ่ได้แต่แบตก็มีหน่อยเดียวเจ้าชาติปะเข้า ตะกี้ไปปอไปเปลี่ยนจำ ลมพัดจ้องป่นลงน้ำเจ้านี่ดีมันปิวเนาะ ดีกล้องมาตกน้ำกัน นี่ก็อุปสรรคเวลาจะถ่ายทำเนี่ย น้ำแรงมาก ผมเจ็บตัวก็ไม่รู้ จะไป นี่จะได้ปัจจนก็นี่ เดี๋ยวเอาอัน ไหมไอ้จำอันนั้นมาแกะข้างพอคนนี้มันจะแกะได้ก็ ได้อยู่ น้ำขอบ หลอดมดปลาซิว เสียดายปลาซิวปลาจอน กำลังแกะเอ็นนี่อยู่จ้ะ ท่านแกะหลังเขานี่นะ โอ้นี่กับปลาแก้วนี่ โอ้ดู โอ้ยก้า มันมา ดู <laughs> แกะเอ็นไปตัว พอป่าไปตัวเจ้านี่ โอ้ตัวใหญ่ ดูดู ปลาสร้อย มัน ถ่ายรูปกันเถอะ เอ้ยออกจากนอกเลยกันนะโอ้ยได้อยู่ปลาบูเจ้า เหนียวนะ ยิงนึกกราบจำวะนี่จ้ะ เมาแกะจำนี่ นี่เจ้าปัดจอนเจ้า นี่แกะกำนี่นี่ มันกิ๊กกันจะได้บ่หูเจ้านี่เส้นนี่มันอันนี้เจ้ามันงออ่ะ ต้องค่อยๆคลี่มันเจ้านี่ มันม่วนกันนะวางไว้เมินไปหน่อยเจ้าตอนติดตั้งกล้องตะกี้เนาะ หน้ามันแห้งก็เลยริว โอ้ยแกะไปเจ้าใครได้ปัจจรอยู่ตัวคน แต่ว่า
เดี๋ยวเมธก็จะมาบึด
จ้ะใคร
เมธ
ตีคนตีเป็นโทรหาน่ะ
อืม
คนไหน
เดี๋ยวจันก็จะมาวันนี้
จ้ะ ว่าน้องเป็นว่าปากขึ้นขนาดเจ้าหาห้องสดๆซัดๆว่ะ
ว่าปุได้จะนัก
อีกนึงมันมีหัวไฟก็เลยไม่ได้อยู่แต่เปิ่นวันนี้เอามาละ <laughs> นี่เอามาแล้วเป็นได้เป็นกัน <laughs> เอารถไฟแจ้งมาละ
คือเปลี่ยนอัตรา3 เซนอ่ะเข้ากันเป็น10ปุ่นเนี่ย
กะ กะโอ้มันเปลี่ยนเป็น3 เซนเข้าเนาะเอา2 เซนได้บ่อัน
2 เซนยกบัตานมันโดดว่าช่วยไงอ่ะ
เนี่ยของเปิ้ลนะมาเดียวเนี่ย
ตัวหมกแขนหมกดำมันเก่ากันเก่าหมกแขนหมกแขนนี่ว่าใครเต็มท้องเต็มท้อง
โอ้ ป้าโต เนี่ยช่วงมาวันมันเคยหลองเขาเอาใครได้ปัจจรนะจ๊ะ
เออปัจจรนี่ช่วงวันปฏิมาปัจจรนั่นน่ะช่วงเจ้าอ่ะ เออมัน จะของมัน
นะ แล้วยกกลมดีก้นมันปิวขึ้นเนี่ย
อืม
แก๊สก็อัน จะเสี่ยง ตกช่วงมาวันนี้มันพอหลองตัวได้แต่เนาะ
อืมถูกต้อง
มีแต่ปลาแก้ว ท่านไหนสั่งต้องเอาปลาแก้วมาแล้วนะลูก <laughs> ถ้าวันไหนสั่งเอาไปก็เอาไป วันนี้มันเอาไปเจ้า แกะกำเดียวรุดแล้วเจ้านี่นี่นึงไปเปลี่ยนก่อน <laughs> โอ้ยขอบคุณมากอยากจะไหวน้องทันทีเลย
ไป มันมีหันหนึ่งแกนแกนนั่นอยู่หลายอยู่
จ้ะ
แกนหน้าหมู่บ้านนั่น แกนนั่นก็กว้างอยู่เป็น5-60 ไร่ปะน่ะ
จ้ะ
ถ้าอู้เปิดกันได้อยู่
อันนี้เอาจอมเบ็ดอย่างเดียวอ่ะ มาใช่
ปลาคำฮะเนี่ย
เอา
ปลาคำเจ้งว่าปลาขาวอ่ะ
ปลาหยัง
ปลาขาวอ่ะ
กะ <laughs> มาหันเจ้า ปลาข้าว
หัน
เฮ้ยปลาลิดปลาลดปลาลิด น้ำลดนะเว้ยเดี๋ยวก่อน
ได้อยู่
ได้วิวก็มันหมาปาดตั้งนอก โอ้ย โอ้ย จะถูกไปก่อน ใจเย็น หวานจีตลบลำเลือนอ่ะ โอ้ รู้ตัวเจ้านี่แน่นขนาดนักดู
นั้น
ออกยากเลยปะจอนทุกนี่ ได้ละมันหนา แต่ปกป้อม นี่ได้เปลี่ยนจำก็เจ้าเอาจำที่ลงเนาะเปลี่ยนจำแล้วเจ้า โอ้มันกิ๊กจะแย่กันลูก เนี่ยตะกี้ตึ้งได้ปลาซิวอ่ะ <laughs> นี่ไฟยังชัวได้ปลาซิว จะได้ปลาจอนเนาะ เนี่ยเจ้า ถ้าจำตาจำตาหางบัดได้เนาะ แล้วปลาซิว กับปลาจอน ของระดับน้ำมันต้องเพิ่มแล้วเนอะแต่นี่พอแล้วเจ้า เสียดายบรรยากาศตอนป่าเต้นสดๆเนาะ ตอนแรกมัน หาตียืนตีอยู่ บ่ได้เตือเจ้าต้องยืนต้องอย่างดีๆก็ก่อยกะเปิดคลิปเนาะ แต่ตอนช่วงนั้นอ่ะป่ามันจะชุลมุนมาก <laughs> เพราะ เอามายกใหม่ๆป่ามันจะคุกผ่าน พอเสร็จแล้วแบบ ถึงจะเริ่มทำคลิปเจ้า ม้วนปลามาด้วยไหม หนึ่งตัว อะไรมา นี่ม่วนแน่ๆแต่ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนี่เสียใจขนาดนั้นเจ้า ถึงเป็นปลาเล็กปลาน้อยอีกม่วนเนาะเจ้าเนาะ ม่วนม่วนเมื่อคืนนี่ ปั่นแค่เอาแขนขวางเจ้านี่ปวดนอนจะได้ก็บดี งูจะเอาแขนไปวางไว้ที่ไหน ตอนเมื่อวานนี้เขาแหงดีจ้ะ เมาตื่นป่าเจ้า ตื่นเต้นไปกับป่า จอมไปไหนหมดอ่ะ ก็ต้องกดกำอ่ะไปหมด เบากว่าเยอะเลย เบากว่า2 เซนเยอะเลยเจ้านี่2 เซนเอ็นซาวเนาะนี่มันเซนหนึ่งเอ็น 1.0 พอ เบาเลยเป็นเยอะ นี่จะเป็นจอมเบ็ด ตรงข้ามนี้ หน้าขวาจราจรติดขัดกะ <laughs> คนหลายแต่ อ๋อ นี่ว่าคนหลายหน้าสะพานคนจอมปรากฏ แล้วก็ วักป่าเจ้าเป็นวักได้ป่าน้อยป่าซ้อยไปนี่เนาะตัวใหญ่ๆมากเลยเจ้านี่ ก็ใจเบ็ด แล้วก็แปลงตะขอเป็นสายไว้เจ้าแล้วก็วักเขา เกี่ยวมันขึ้นมาเลยเนาะ โอ้ย สะดุ้งไปแห่เต็มเลยเจ้า ได้อยู่ได้อยู่ อยากวางไว้กัน นึงเป็นห่วงมุมกล้องอย่างเดียวนะพี่ งามก็นี่ ต้องหันอยู่เนาะ พื้นที่จำกัดแต่สมมาภัยด้วยเจ้า ล่มท่วมถ้ำพงเนาะ โอ้อย่างน่ะ <laughs> ดูสิเด่น เป็นไงเอาอย่างนี้ แอมสักฝูงเหรองาม จะให้ปิดคลิปยังสบายใจเนาะ แบตเตอรี่ก็มีจำกัด ซิวจ้ะ แต่ว่าน้องเขายกได้แถวปลาบึกพุ่นเนาะ หูออกบอให้มาเจ้านี่ <laughs> ปลาบึกน้อย โอ้ โอ้ยออกโอ้นี่ได้แล้วปลาจอน ปลาฝูงปลาแก้ว นี่เจ้ายากนะเจ้า นี่เจ้าถ้าตาสองเส้นนี่หลอดอะตัวหมูอี้นะ เอาดิฮะ ยกแล้วก็เอาเจ้า งูนี่เหรอไป ฝั่งนู้นเลย <laughs> หมุงหน้ามากลางจำ มันมาเนอะ ไม่ได้ไปใหญ่เด้อ ป่าบะมี เข้ากระป้อม ของฉันนี่ยังบ่มี <laughs> ป่าประมาณน้ำมันลึกนี่เฮ้ย น้ำแห้งเก ทั้งปุ่นจะเป็น ที่แคบกว่าเนาะแล้วก็เป็นหาดเนาะ ปลาอาจจะอยู่ทางฝั่งปุ่นนักก็ได้เนาะ ปลาก็เข้าให้หน่อยโอ้ยปลาจอน ปลาจอนกับปลาอันนั้นเจ้าปลาคอความ ปลานี่ทอดกระล้ำอยู่ไหน บางคนก็ชอบกินเจ้านี่ ทอดกรอบอร่อยดี แกะปลาจอนกันเจ้าใจเวลาเมื่อเนี่ยมั้ง ช็อตเด็ดฝูงปลากระจกจะดีเหรอคะ เอาเจ้าแหนมเพิ่งเอาอย่างนี้จะเอา ไปทำปลากรอบโครงการปลากรอบของเรา ยังได้เลิกตากแต่เลยเจ้านี่ยังฟิตอยู่ในตู้เย็นอยู่เลยอ่ะ หนึ่งบ่ได้อยู่บ้าน ฝั่งไปตกจำหนึ่งวัน ยัง ยกทำคลิปไปก่อนเพราะโทรศัพท์มีปัญหานะว้ายป่าออกต่างก็มา โอ้ยฉันได้ปลาจอนกับปลาสตูบนี่ค่ะ ก็ยังแควนนะคะ ปลาจอนน่าจะบรอดเลย ปลาสตูบบักเก้ยขำวันนี้ขำว่ะ จะดีเหรอ โอ้มันโดนวักมาเจ้านี่ มันโดนตะขอวักดูที่ข้างเทิงหมด <laughs> เปิดวักป่ากันอันบนสะพานเนาะ ตรงสะพานตรงน้ำลงนั่นเจ้าโอ้ยจำอย่างนึงหัวนี่ลูกเปิ้งมันได้ป่าเดี๋ยวก่อนเด้อ มันจอกไว้แล้วนะมันรุดเจ้า ถ้าตัวโมอีนี่2 เซนหลอดหมด ยังเสียดายเป็นอย่างมากเลยมีจอกนี่เหมือนกัน นี่ก็ห้อยจอกนี่นึง ไม่เข้า นี่อย่างนึงจอกไว้แล้วมันรุดเจ้านี่ เจ้าแบตแจ้งเตือนแล้วเนาะ <laughs> นี่หนึ่งเก็บภาพบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้า เดี๋ยวจะยก ส่งท้ายอีกหนึ่งที อีกหนึ่งจะยกจนถึงมาขำนะเจ้ามาขำน้องเป็นว่าปามขึ้นเนาะ มันจะอยู่ยาวเลยเจ้านี่ โจเด้ พอสักตัวแล้ว ว่าอย่างนี้นะ เอาไหมส่งท้ายมันหลอดเจ้าหัวสุดยัง หลอด ยกส่งท้ายแต่เจ้า ข้าว เอือบ แม้กระทั่งปลาซิวก็บ่เข้ามันจะดีเหรอ เจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวไปรอดูผลสรุปท้ายคลิปอย่างหนึ่งเจ้า โอ้ อย่างลูก <laughs> เจ้า นี่เจ้า มาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งนะเจ้าเนาะ นี่ โอ้ ได้นักเหลือตะวาเจ้านี่ แต่อิดขนาดเลย หญิงหนึ่งกั้นอยู่ รอยกป๋าเนาะ น้ำขึ้นเปิ้นว่า เจ้าหมู่เปิ้นมายกกั๋น เปิ้นว่าน้ำขึ้นต๋อนเมื่อคืนนี่ป๋าจะขึ้นเจ้า ปรากฏว่าวันนี้บ่ขึ้นเนาะ อันนี้จะเป๋นป๋าตะเจ๊านั่นเจ้านี่ ตะกี้ยังเป๋นอยู่อะ หญิงหนึ่งขับรถมาต๋ายหมดเลย นี่ อันนี้ยังเป๋นอยู่เจ้า ปลาบู่สองตั๋ว แล้วก็ได้ป๋านี่นักเนาะ ป๋าลิด ป๋ารด ป๋าลาดเนี่ยเจ้า ป๋าจอนก็ ป๋าจอนนี่น่าจะได้น้อยกว่าตะวาเจ้า แต่ม่วนขนาดเลย ป๋าสร้อยมาอย่างนึ่งยกบ่ตันมันเจ้านี่ น้ำแฮงเนาะ เนี่ยดู โอ้ นี่ป๋าสร้อยตั๋วงามขนาดเจ้า ใหญ่ขนาดเลย เมื่อกี้ต๋อนปิ๊กบ้าน ฝั่งเจ้า กั๋วเปิ้นนั้นรอเนาะ เก็บของกั๋วเปิ้นรอ หิ้วตะกร้า เอ้ย หิ้วไอ้หยังก็กระชังป๋าขึ้นมา แขนหลุดเจ้านี่ โป้ลงแม่ลงน้ำมันกัน <laughs> นี่เนาะ ต๋อนนี้ลากสังขารมาถึงบ้านเรียบร้อยละ หิวข้าวก็หิวเจ้านี่ โอเคเจ้า เลยสรุปผลงานมาหื้อดูแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้ม่วนหมานอยู่เจ้า ถ้าใผชอบอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อหญิงหนึ่งเนาะ หญิงต้องขอสุมาอภัยตวยตี้วันนี้ถ่ายคลิปหื้อได้บ่เต็มตี้เนาะเจ้าเนาะ เนื่องจากปัญหาด้านโทรศัพท์นะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า